โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่ผมรัน LasNoChes Playstation นะฮะ วันนี้เรามาเล่น Ultraman Fighting Evolution ภาคสามนะฮะ ก็หลังจากที่ผม cast ภาคแรกไปนะครับ ไอคลิปที่ผม
世界各地に怪獣ボイガーが現れ、
cast ภาคที่แล้วเป็น part แรกเป็นภาคแรกนะครับ
各国の主要都市は炎に包まれた。
เรามา cast ภาคสามกันในเนื้อเรื่องของทีก้านะครับ
地球滅亡が目前に迫った時、
อุลตร้าแมนทีก้านั่นเอง โอ้มีสัตว์ประหลาดโผล่มาแล้วครับ
海底から巨大遺跡とともに邪神
รู้สึกจะเป็นหอยทากหรือเปล่าเนี่ยเป็นหอยอะไรสักอย่างนะครับ
Gatanozoa がその姿を現した。邪神に勝ち、世界を救ってくれ。
เราต้องสู้มันนะครับ จัดไป มา ลุยเลยนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผลิตในปี สองพันสี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้ สองพันสิบหก แล้วก็ สิบ กว่าปีแล้วครับ เราจะมารื้อฟื้นกันนะฮะ มา ทีก้ามาแล้วเว้ย โอเค ลุยเลยครับ โอ้โห มัน มันโจมตีระยะไกลขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เอาดิ เอาดิ สู้มันครับ มันโจมตีแรงมากอะโจมตีแรงมากอะโอ้โห แป๊บเดียวพลังจะหมดแล้วครับ แป๊บเดียวพลังจะหมดแล้ว เจอท่านี้ไปหน่อยแล้วกันไอ้หนู โอ้ยรถไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะครับ แม่งตีปกติยังแรงกว่าเราปล่อยท่าอีก โดนจนได้ เราโดนมันปล่อยท่าแล้วครับ โอ้ no เรียบร้อยครับ โดนไปเรียบร้อย เออ ตายเลยไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย มันดีใจใหญ่เลยนะครับ มันนี่เราได้อะ เอายังไม่ตายนะครับ What โดนสาปเป็นหินนะฮะ
石化したティガにとどめを刺そうと邪神の手が迫る。Gatanozoa を攻撃し、ティガを守るのだ。
โดนสาปเป็นหินแล้ว โอเค เราต้องขับยานนี่เพื่อช่วยทีก้านะครับ ยิงมัน ยิงมัน เอา เอาแสงให้ทีก้านะครับ เอาแสงให้ทีก้าเร็ว ยิงมัน เอาไปอีก แสงยังไม่พอนะครับ ต้องการแสงให้ทีก้า เพราะว่าทีก้ากลายเป็นหินอยู่นะครับ ได้แสงแล้วน่าจะกลับมาเป็นทีก้าเหมือนเดิมเรียบร้อยครับ โอ้โห แสงมาเพียบเลย ทีก้าฟื้นไหม โอเค ฟื้นเรียบร้อยครับ มา เข้ามาไอ้หนู วิ่งไป อะไรแล้วโอ้ยโดนนะครับแหมมันก็ยังตีแรงอยู่ดีนะครับ แต่เราทีก้าร่างใหม่แล้วเว้ยล้างท้องเว้ย โอ้ยโดนจังๆเลยนะครับ เอาท่านี้ไปกินแล้วกัน นี่ นี่โอ้โหหลายรอบครับสามรอบ รวมพลังนะครับใช้ท่าในการรวมพลัง โอ้ลดเยอะมาก ลดเยอะมากอะ โอเคสู้มัน เอาไปอีกท่าหนึ่ง เอาอีกท่าหนึ่งครับนี่ท่านี้ท่าใหญ่สุดนะครับนี่ เอาไม่ตายเว้ย อะไรวะนึกว่าตายนะครับ ไม่ตายว่าไม่ตาย โอ้มันแรงเหลือเกิน มันแรงเหลือเกินครับ คราวนี้ตายไหมหนู คราวนี้ไม่ตายก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ รวมพลังนี่ โอเคตายเรียบร้อยครับ
ミッション成功。
เออ เดี๋ยวเราไปต่อในเรื่องทีก้ากันอีกด่านหนึ่งนะครับโอเคโอเคเรามาต่อทีก้าอีกเนื้อเรื่องหนึ่งนะครับก็ มาอีกมาอีกตอนหนึ่ง
新たな進化を求めて
อืมอันนี้เป็นรูปปั้นอุลตร้าแมนเนาะแต่ไม่ใช่ทีก้านะครับ
光の巨人の力を求めて来ましたマサケイゴ。しかし
อ้าวอีวิลทีก้า
彼の人としての強すぎる野心は
ทีก้าร่างมืดครับ
巨人の力を制御できず、イービルティガとなって暴走を始めた。
จริงๆมันเป็นอุลตร้าแมนเหมือนกันมันก็น่าจะเป็นตัวดีเนาะแต่มันเป็นตัวร้ายนะครับ
人々を守るのだ。
อ่ะอีวิลทีก้าจัดไปสู้มันหน่อยนะครับ เจอกันหน่อยหนู มาทีก้ามาแล้วเว้ย เจอกันหน่อย อืมเนี่ยแหละครับต้องเจอคู่ต่อสู้ที่สูสีแบบนี้นะครับไม่ใช่ไอ้ด่านเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ตัวแม่งโคตรใหญ่เลย อืม เอานี่ไปไม่โดนอีก อ้าวอะไรมันไปทำอะไรตรงนู้นนี่ไงโดนถีบไปดิ ท่าเลยครับใช้ท่าเลย นี่ปล่อยพลังลำแสง โดนจังๆครับจังหวะนี้ เฮ้ยเราโดนมั่ง โอ้ ไอ้นี่ก็แรงเหมือนกันนะครับ จัดไปสู้มัน อะไรจะโดดไปไหนเปลี่ยนร่างเปลี่ยนสี สีแดงครับสีแดงนี่จะพละกำลังเยอะแต่จะโจมตีเชื่องช้านะครับอ้าวกำ เออโดนถีบด้วย เฮ้ยอะไรมา โอ้เป็นเหมือนฉลามฉลามใต้ดินนะครับฉลามดำดิน ฉลามดำดินเหรอ โอเคเปลี่ยนสีสีนี้ดีกว่านะครับ อืมแรงเหมือนกันเว้ย สูสีกันมากครับ Evil Tiga ปะทะเอ้ยนั่นโดนฉลามนะครับฉลามมันไอ้นี่มา โอ้ยโดน อืมผมก็มี อะไรพวก อุ้ยโดนอือ เออโดนถีบกันได้ มันช้าแล้วมันช้าแล้วกดกันได้ไหมเนี่ย เอ้าไอ้นี่ <laughs> ฉลามช่วยชีวิต มาชาร์จมั่งคราวนี้ผมชาร์จมั่ง ตายไหม โอเคมันมันพลังใกล้หมดแล้วครับสัญญาณมันเตือนแล้ว สัญญาณเรายังไม่เตือนเนาะ ตายไปไซหนู มันยังไม่ตายอีกนะครับมันอึดจริงๆ ตายยังวะ ก็โดนถีบหลังไปเลยจังหวะนี้ เฮ้ยพลังเราใกล้หมดแล้วเหมือนกัน มาเจอกันหน่อย เฮ้ยปล่อยพลังปะทะกันนะครับ นี่จัดไปหนูสู้กับมัน พลังใกล้หมดทั้งคู่นะครับนี่พลังเพิ่มสุดท้าย เฮ้ยเราจะแพ้แล้วเยี่ยชนะครับ ชวับเรียบร้อยไงใครชนะเอื้อเราล้ม อ่ะแต่พลังมันดำไปแล้วนะครับพลังมันหมดไปแล้วอ่ะ อ้าวชนะครับโอ้โหแม่งล้มตอนท้ายโคตรเท่เลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเอ่อเกม Ultraman Fighting Evolution นะฮะก็เป็นการนำเกมเก่ามาเล่นใหม่นะฮะเกมเก่าเล่าใหม่นั่นเองโอเคก็ถ้าชอบก็ฝากแชร์คลิปด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ฝาก channel นี้ไว้หน่อยนะครับเป็น channel ที่เราจะ cast เกม พี เอส ทู เก่าๆกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าครับสำหรับ part นี้สวัสดีครับ